สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 3 มกราคมนะครับ สองทุ่ม 34 นาทีเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ ก็ดื่นนะดูกลางวันนิดหนึ่งนะครับกลางวันเนี่ย XAU เขาเด้งขึ้นไปก่อนนะครับแต่ว่าไปถึงปลายเทรนเนี่ยเขาขายลงมานะครับ เมื่อพักเช้าเนี่ยเรา buy เพิ่มกันไปนะครับ buy limit กรอบ 2655 นะ แล้วก็ 57 นะครับ stop loss ต่ำกว่า 2650 นะครับ TP 2665 69 นะครับ เมื่อกลางวันมันขึ้นไป65 กว่านะแล้วก็ขายลงมานะครับ ให้ถือดูภาคบ่ายนะครับอันนี้อัปเดตไปตอน 8 โมงนะครับทีนี้ไอ้คนติด sell นะครับย่อถึงทุนลักษณะนะครับคาดว่าใกล้ๆ 63 65 มีย่อทีหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าเราแนวโน้มมองขึ้นนะครับมันย่อให้ลดสนะ นะครับแต่ว่า เมื่อกลางวันมันไป 65 เสร็จแล้วมันขายลงมานะครับพอขายลงมาเนี่ย ภาคบ่ายเราต้อง sell กลับนะครับพอ sell กลับเนี่ยคาดว่าแนวโน้มมันเปลี่ยนนะก็เลยมองว่า ช่วงบ่าย 3นะครับ XAU นะมองย่อมาทาง26 2652 48นะครับคนถือ sell เหนือ60ดูก่อนนะถือดูก่อนได้นะครับคนติด buy เด้งถึงทุนลดสนะนะครับ คือแต่เนี่ยพอกลายว่าแนวโน้มมันเปลี่ยนนะพอแนวโน้มมันเปลี่ยนเนี่ยคนที่ถือในฝั่ง buy เนี่ยถ้าติดอยู่ก็ต้องเด้งออกมาก่อนนะครับทีนี้ตอนหลังจากนั้นประมาณ1นาทีเนี่ยผมคิดว่าเราต้อง sell กลับนะ พอ sell กลับเนี่ยคาดหวังว่ามันน่าจะย่อมาทางนี้ได้นะครับ2645หรือ42นะครับ ทีนี้ถามว่าตรงไหน sell ได้2657 2659นะพอได้ครับ stop loss เหนือ 2,670 นะครับอันนี้หลังจากนั้นประมาณช่วง 4:19นะครับเขามีเด้งกลับมานะคุณอิสราเอลถามว่า ยัง sell ได้ไหมนะครับก็เห็นมาถึงแนวที่ sell ใช่ไหม คือผมว่ายัง sell ได้นะครับแต่ว่าเราต้องถือดู4 ทุ่มนะครับปรากฏว่ามันลงมาให้ นะครับแล้วก็ช่วงประมาณทุ่มกว่าโบล็กกราฟค้างนะเห็นว่าวิ่งเฉพาะ BC แล้วก็ ETH นะครับก็ของผมก็ค้างเหมือนกันนะครับ นะอันนี้ต้องทำใจนิดหนึ่งนะมันเป็นความเสี่ยงที่ต้อง ถ้าเราเทรดโบล็กนี้นะครับความเสี่ยงตรงนี้มันมีบ่อยๆนะนี่ผมก็ยอมรับนะ นะครับแต่ว่าที่ตอนที่เขาเบรกไปประมาณ20นาทีเนี่ยกราฟไม่วิ่งเนี่ยราคามันไม่ได้ไปไหนไกลนะมันก็อยู่ในแผนอยู่ฉะนั้นก็ถ้าใครถือหน้า sell มานะครับก็ ยังพอถือดูได้นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมอัปเดตไปหลังจากนั้นตอนที่กราฟเริ่มมานะ ก็ยังมองเหมือนเดิมนะคนถือหน้า sell นะครับเหนือ2657นะครับพอจะถือทาง45 43ได้นะครับ ดอลลาร์อ่อนค่านะครับแต่คาดว่าตามเทคนิคเนี่ย XAU น่าจะยังย่อลงก่อนให้กำไรนะครับแล้วก็ สองทุ่มครึ่งอัปเดตอีกทีนะครับคนจะ buy ดูสัญญาณใหม่นะเพราะว่าถ้ามีแรงขายแบบนี้นะครับมัน แรงซื้อมันยังไม่กลับมานะครับต้องดูก่อนทีนี้ เมื่อกี้เลยอัปเดตไปตอน 2 ทุ่มครึ่งนะคนถือหน้า sell นะครับให้ถือดู3 ทุ่มก่อนนะครับ ยังมีโอกาสย่อมาทาง4438นะครับคนจะ buy เพิ่มรอสัญญาณใหม่นะครับสำหรับ Bitcoin อ่ะพูด Bitcoin ก่อน Bitcoin ยังมองเหมือนเดิมนะก็คือ ยังมองว่าแนวโน้มมัน มีโอกาสจะซึมลงมามากกว่าขึ้นนะครับเดี๋ยวกลับไปดู BC นิดหนึ่งนะ BC เนี่ย คือตัว BC เนี่ย ให้ sell มันตั้งแต่วันก่อนหน้านะครับตอนที่เขาเด้งกลับไป นะครับตอนที่เด้งกลับไปเนี่ยคิดว่าจะติดสันนิษฐานน่าจะติดโซนเนี่ย นะครับ 97,500 97,700 เนี่ยมีโอกาสติดนะครับพอติดเสร็จ ถ้าเรา sell มาคาดหวังว่าเขาจะลงทางนี้นะครับถ้าแนวโน้มมันถูกต้องนะจะลงลึกเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มจะซึมมา ก็น่าจะกำไรอยู่บ้างแต่ยังไม่ได้ถึง TP นะครับเราก็มองว่าตรงนี้เราอาจต้อง sell มาตั้งแต่วันก่อนนะครับ อันนี้เป็นของเมื่อวันก่อนหน้าโน้นนะครับ ก็ช่วงน่าจะ แต่ว่าคริปโตมันไม่ได้ปิดปีใหม่นะเราก็เทรดทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ใคร sell มาจาก วันก่อนหน้านะครับ 97,500 97,700 เนี่ยถือดูได้นะให้บอกถือดู 2-3 วัน นะครับทีนี้ ถ้าดูตอนนี้เลยนะไปดูบิตคอยนิดหนึ่งนะครับ คือถ้าเราไปดูตอนนี้เราก็จะมองว่ามันน่าจะยังเหมือนเดิม นะครับเดี๋ยว ผม ดูบิตคอยนิดนึงนะก่อนจะไปดู XAU นะครับ อันนี้เป็นกราฟ XAU นะเดี๋ยว นะครับลงมาแล้วนะเดี๋ยวเราดูบิตคอยก่อน บิตคอยเนี่ยคือเหมือนเดิมเลยยังมองเหมือนเดิมนะครับเนี่ยที่ติดอยู่เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะเนี่ย จริงๆราคานี้เป็นราคาของ ขออภัย ราคาของเมื่อคืนนะครับแต่ว่าตอนแรกที่มันเด้งไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือตรงนี้เรามองว่าให้ sell จากโซนนี้ใช่ไหม นะครับก็ถ้าว่าใครถือนะจากโซนนี้อยู่นะครับ 97700 9750 ถือได้ ยังมองว่ามีโอกาสจะลงมาทางนี้ได้นะครับอย่างน้อยๆก็น่าจะกำไรอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้ของ Bitcoin ครับ XAU นะครับไปดู XAU ตอนนี้ครับก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้วัดแบบนี้ก็น่าจะลงมาอ๋อนะลงเนาะ นะครับเดี๋ยวขยายดูทีแล้วกันอ่ะ คือก่อนหน้านี้นะ ที่เขาขึ้นมา 2-3 วันนะตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเนี่ยเขาฟอร์มตัวเป็น swing high swing low นี่ใช่ไหม จุดเริ่มต้นของแนวโน้มนะยก high ยก low นะครับทีนี้เราเอากลางฟิโบนัชชี expand วัดนิดหนึ่งครับ คลิก low 0 high 1นะ low 2ที่ยก นะครับก็ขึ้นมา 206.8% นะครับ มันถึงปลายเทรนนะ ถ้าตรงนี้คือ 1 2 นี่คือ 3x เนาะ เนี่ยตรงนี้มีโอกาสเป็นคือ4ครับคือ4มันลงเป็น3คลื่น standard A B C นะครับเนื่องจากว่าไอ้ชุดที่ลงมาก่อนเมื่อกลางวันเนี่ยมันลงเป็นแนวโน้มนะมันลงเป็นเทรนด์ตรงนี้มันจะเด้งน้อยๆจะลงมาฉะนั้น ที่มาว่าเราหาจังหวะเด้ง sell จากโซนเท่าไหร่นะครับ57 59มันก็คือตรงนี้แหละ นะครับทีนี้ถามว่าถ้ามันลงมา มันน่าจะลงเท่าไหร่นะครับก็ ATP ที่วัดกันไปก็คือตรงนี้ ถ้าตรงนี้ลงมา 100% นะ 100% เหมือนกันอยู่นี่ครับ ถึงแล้วนะ ถึงหน้า TP นะแต่ว่าโดยปกติ ถ้ามันเด้งไปน้อยๆเนี่ยไม่ผ่านวันนี้ลงต่อนะพอลงต่อเนี่ย TP มันจะลงลึกกว่าเดิมนะ มันก็จะลงมาทนนี่ครับ38นะ หรือ35โดยประมาณ ถ้างั้นก็ถือได้ นะครับเมื่อกี้ผมแท็กไปหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนนะ ล่าสุด สองทุ่ม 30โอเคนะก็ตามนี้ยังมองเหมือนเดิม นะครับเดี๋ยว 3 ทุ่มเราอัปเดตทีแล้วกันนะครับไอเดียของ XAU นะครับ Bitcoin แล้วก็ ดอลลาร์เด็กนะพักค่ำนะสวัสดีครับ